สวัสดีค่ะ Topsib อารยธรรมโบราณมักสร้างความประหลาดใจกับคนปัจจุบันเสมอ เพราะข้าวของแต่ละชิ้นที่พวกเขาใช้นั้นมีความพิศวงเอามากๆ แม้กระทั่งนักโบราณคดีเองยังถึงกับอึ้งไปเลยว่ายุคนั้นเขามีอะไรแบบนี้ใช้กันด้วยหรอ ตั้งแต่วัตถุคล้ายโทรศัพท์ไอโฟนไปจนถึงรองเท้าดีไซน์คล้ายรองเท้าผ้าใบที่ใส่กันเลยล่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีอย่างอื่นอีกหรือไม่ ไปหาคำตอบด้วยกันเลย วัตถุสี่เหลี่ยมคล้ายโทรศัพท์ไอโฟน งานนี้ทำเอาทั้งนักโบราณคดีและชาวโลกถึงกับตกตะลึงกันไปเลย เมื่อเจอกับวัตถุประหลาด ลักษณะเป็นหินสีดำสี่เหลี่ยม ประดับด้วยพวกอัญมณีเม็ดเล็กๆ อายุประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ปี ในสุสานแห่งหนึ่งของรัสเซีย โดยอยู่บนโครงกระดูกที่คาดว่าจะเป็นหญิงสาวนางหนึ่ง ราวกับว่าเป็นสิ่งของสำคัญที่เธอหวงแหนเอามากๆ สบายใจดีว่านี่ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือยุคโบราณอย่างที่คิด พอสืบไปสืบมา พบว่ามันคือหัวเข็มขัดที่วางอยู่บริเวณช่วงเอว คาดว่าเจ้าของจะสวมมันไว้ก่อนเสียชีวิต ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง สาวๆยุคโบราณที่เคยอาศัยอยู่แถวนี้ คงแต่งตัวเก่ง เป็นแฟชั่นนิสต้าตัวแม่แน่ๆ เพราะแค่หัวเข็มขัดยังเฟี้ยว ถ้าจัดเต็มทั้งตัวจะสะพรึงขนาดไหนกัน ทำเปคานิกส์ ถ้าการขุดค้นโบราณคดี แล้วเจอแต่อาวุธของชาวเคน ในยุคเหล็กเมื่อ สามร้อย ปีก่อนคริสตกาล ดูจำเจเกินไป งั้นต้องเจอกับคานิกส์ อะไรสักอย่างหน้าตาเหมือนสัตว์อ้าปาก มีด้ามจับยาว ตรงส่วนหัวโค้งงอ ที่ขุดเจอโดยนักโบราณคดีในปี สองพันสี่ ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสกันสักหน่อย ตอนแรกพวกเขาก็ไม่เข้าใจว่ามันมีไว้ทำไม พอมาพิจารณาดีๆ เลยรู้ว่ามันคือทรัมเป็ตโบราณ ตรงหัวมีดีไซน์เป็นสัตว์ต่างๆ คาดว่าน่าจะใช้เป่าเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเหล่าทหารกล้า ข่มขวัญศัตรูฝ่ายตรงข้ามให้เกรงกลัว เนื่องจากมีเสียงกังวาน เป่าทีอาจจะได้ยินไป สามสี่ คุ้งน้ำ นอกจากนี้ยังอาจใช้ในงานเฉลิมฉลอง หรืองานขาวดำได้ด้วย ว่าแต่ด้วยด้ามยาวหัวใหญ่ขนาดนี้ ไม่รู้ว่าคนเป่าจะหมดแรงกันบ้างหรือเปล่านะ พาสปอร์ตสู่ปรโลก ความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย ไม่ว่าชาติไหนก็อยากไปสวรรค์โดยไม่หลงทางด้วยกันทั้งนั้น เลยอาจเป็นเหตุให้พาสปอร์ตสู่ปรโลกที่ทำจากทองคำพร้อมกับอักขระเก่าแก่เกิดขึ้นมา โดยนักโบราณคดีที่ขุดพบ คาดว่าชาวกรีกโบราณฝังไปพร้อมกับร่างไร้วิญญาณ เชื่อว่าจะเป็นสิ่งระบุตัวผู้ครอบครอง มีทั้งชื่อ สถานะทางสังคม รวมไปถึงรายชื่อของผู้ติดตาม อีกทั้งยังเป็นเอกสารระบุความบริสุทธิ์ของวิญญาณอีกด้วย นอกจากนี้ยังเชื่อกันอีกว่าหากมีพาสปอร์ตติดตัวอยู่ จะช่วยกันไม่ให้ปีศาจมาไล่ล่า ระหว่างเดินทางไปยังดินแดนสวรรค์ได้อีก ด้วยความเชื่อเรื่องพาสปอร์ตทองคำนี้ ชาวกรีกโบราณเขามีความเชื่อและทำกันจริงจังตั้งแต่ราวๆ สี่ศตวรรษก่อนคริสตกาลซะอีก ดีนะที่สมัยนั้นเทคโนโลยีถ่ายภาพยังเข้าไม่ถึง ไม่อย่างนั้นตอนนักโบราณคดีขุดแล้วเจอรูปหน้าเจ้าของ คงจะตกใจมากแน่ๆเลย รองเท้าอายุ ห้าพันห้าร้อย ปี ถ้าอยากรู้ว่ารองเท้าหนังที่ใส่คุณภาพดีแค่ไหน งั้นต้องให้รองเท้าโบราณคู่นี้เป็นตัวพิสูจน์ได้เลย โดยทำจากหนังสัตว์แท้ ถูกพบในถ้ำแถบประเทศอาร์เมเนีย พอมาวัดอายุจากคาร์บอนกัมมันตรังสีในวัตถุ ผู้เชี่ยวชาญถึงกับตะลึง เพราะมันมีอายุกว่า ห้าพันห้าร้อย ปี แถมรูปทรงยังโมเดิร์น ดูแล้วคล้ายรองเท้าผ้าใบในปัจจุบันไปอีก เคล็ดลับความทนทายาทนั้นไม่มีใครทราบ แต่ปริศนาของมันเหมือนจะยังไม่หมด เพราะดูเหมือนว่าในยุคนั้นแทบไม่มีใครใช้ของแบบนี้ นอกจากว่าจะร่ำรวยหรือสูงศักดิ์มากๆ หรือไม่มันอาจเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมบางอย่าง เชื่อว่าอาจเป็นการบูชาเพื่อป้องกันการโจมตีของเสือ หรือการระเบิดของภูเขาไฟก็ได้ สรุปแล้วความจริงจะเป็นยังไง คงต้องรอคำตอบกันต่อไปนะคะ อุ้งเท้าติดกรงเล็บเหล็ก อุ้งเท้าแมวเหมียวติดกรงเล็บเหล็กนี้ไม่ใช่ของที่ระลึกน่ารักอย่างที่คิด แต่ดูลักษณะแล้วนักโบราณคดีเชื่อว่ามันเป็นอาวุธ หรือไม่ก็รางวัลจากการต่อสู้ในพิธีกรรมทางศาสนามากกว่า ซึ่งหากแพ้เมื่อไรก็ต้องกลายเป็นเครื่องสังเวยเหล่าเทพเจ้าแทน มันถูกขุดพบในสุสานของชายสูงศักดิ์อายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี ที่โบราณสถานฮัวกาเดลาลูนา หรือวิหารแห่งดวงจันทร์ในทูคิโย ประเทศเปรู ซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมชื่อดังที่มีพีระมิดโบราณซ่อนอยู่ มากไปกว่านั้น นักโบราณคดียังเชื่ออีกว่า อุ้งเท้าติดกรงเล็บนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของชุดหนังสัตว์ที่ใช้ในการต่อสู้ เพียงแต่ตอนนี้ยังขุดหากันไม่พบ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า หากใส่เต็มยศทั้งชุดจริงๆ จะน่ากลัวหรือน่ารักกันแน่นะ มีดทหารโรมัน สิ่งนี้อาจจะเป็นต้นแบบของอุปกรณ์สารพัดประโยชน์ในยุคปัจจุบันก็ได้ เพราะว่ามันมารวมเอาอุปกรณ์อย่างช้อน ส้อม มีด เหล็กปลายแหลม และไม้จิ้มฟันเอาไว้ในชิ้นเดียวกัน ซึ่งเจ้าอุปกรณ์อันนี้ถูกขุดพบในแถบเมดิเตอร์เรเนียน และนำมาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คาดว่ามันน่าจะถูกสั่งทำและใช้กันเมื่อราวๆ หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อน จากความ luxury ขั้นสุด แน่นอนว่าผู้เป็นเจ้าของต้องรวยมาก และอาจเป็นได้ทั้งนักเดินเรือ อาจเป็นได้ทั้งนักเดินทาง หรือไม่ก็นักธุรกิจกระเป๋าหนัก เนื่องจากมันทำจากเงินทั้งอัน ส่วนใบมีดเป็นเหล็ก เชื่อว่าอาจประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการแงะเนื้อหอยโดยเฉพาะ แม้จะไม่มีใครมาบอกว่าเจ้าของเดิมเขาสั่งทำในราคาเท่าไหร่ เอาเป็นว่าปล่อยให้ความสงสัยนี้อยู่ต่อไปดีกว่า เดี๋ยวเขามาหาจริงๆ แล้วจะหนาวได้จ้า ครีมทาหน้า ขึ้นชื่อว่าผู้หญิงไม่ว่ายุคสมัยไหนๆ ความสวยงามก็เป็นเรื่องใหญ่เสมอ เลยทำให้เครื่องประทินโฉมเป็นของสำคัญที่ต้องมี แต่มันจะชวนตะลึงมาก หากหญิงสาวเมื่อ สองพัน ปีก่อน มีครีมทาหน้าใช้กัน เรื่องนี้มาฮือฮาตอนที่นักโบราณคดีไปขุดพบครีมกระปุกนี้ใกล้กับวิหารโรมันโบราณในกรุงลอนดอน ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพียงขี้ผึ้งรักษาแผล หรือไม่ก็ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา พอเอาไปวิเคราะห์ในห้องแลบพบว่าในนั้นมีส่วนผสมของไขมันสัตว์ แป้ง และสีผสมอยู่ ดูยังไงก็ตัวบำรุงผิวชัดๆ สันนิษฐานว่าคนที่จะใช้ได้คงต้องเป็นพวกคนร่ำรวย หรือไม่ก็หญิงสาวบริการที่ต้องสวยปิ๊งตลอดเวลา แต่อีกสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตกใจยิ่งกว่า ก็เห็นจะเป็นรอยจ้วงครีมตรงฝาด้านใน เพราะมันยังเห็นชัดเจน เหมือนกับว่าเพิ่งใช้เมื่อไม่นานมานี้ ก็หวังว่ารอยดังกล่าวคงจะไม่ใช่เจ้าของคนเดิมที่ลุกขึ้นมาทาอีกรอบหรอกนะ เกราะนักรบโบราณ เมื่อปี หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด เกิดการต่อสู้ที่เมืองวิสบี เนื่องจากชาวนาทนต่อการกดขี่ของผู้นำต่อไปไม่ไหว จึงลุกฮือขึ้นมาต่อต้าน โดยไม่ลืมสร้างเกราะและถุงมือขึ้นมาใช้ป้องกันตัว แต่ด้วยความที่ทั้งชีวิตไม่เคยจับอาวุธหรือสู้กับใครมาก่อน เลยกลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ และยังสังเวยชีวิตไปเกือบ สองพัน คน ซึ่งมากถึงขนาดพื้นที่สุสานในเมือง แทบไม่มีพื้นที่ฝังร่างพวกเขาเลยทีเดียว หลังจากระยะเวลาผ่านไป นักโบราณคดีก็ได้มาขุดค้นบริเวณดังกล่าว นอกจากจะพบกับพวกเกราะเหล็กต่างๆแล้ว ยังเจอโครงกระดูกนักรบในชุดเต็มยศด้วย แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแปลกใจยิ่งกว่าก็คือ พื้นที่ตรงนี้ไม่มีร่องรอยการขุด หรือข้าวของหายไปเลยสักชิ้น ทั้งๆที่สมัยนั้นเหล็กจะมีค่าไม่ต่างจากทองคำแท้ๆ หรือว่าบางทีเจ้าของอาจจะเฮี้ยนจัดจนหัวขโมยไม่กล้าแตะต้องเลยก็ได้ ใครจะรู้ ลูกเต๋าอียิปต์ยี่สิบหน้า ปกติแล้วลูกเต๋าที่เราคุ้นชินมักมีแค่หกหน้าใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นลูกเต๋าของอียิปต์โบราณที่เห็นกันนี่มีถึงยี่สิบหน้าเลยนะ แม้จะบอกว่าเป็นของอียิปต์บนหน้าของมันบางชิ้นกลับมีตัวอักษรกรีกโบราณสลักเอาไว้นอกเหนือจากตัวเลขซะนี่ยังไม่พอนักโบราณคดีที่ค้นพบก็ยังตอบไม่ได้แน่ชัดว่าจุดประสงค์ที่มันมีมาตั้งแต่สองร้อยปีก่อนคริสตกาลเอาไว้ใช้ทำอะไรกันแน่ อาจเป็นได้ทั้งเครื่องรางสำหรับเล่นเกมหรือไม่ก็อุปกรณ์ใช้ทำนายสิ่งต่างๆ แต่น่าเสียดายที่ไม่มีคู่มือติดมาด้วย เลยไม่รู้ว่าจะตีความว่าอะไรได้บ้าง บางคนก็บอกว่าตัวอักษรหรือสัญลักษณ์เหล่านั้นคือตัวย่อของคำทำนาย ชื่อคน หรือบางอันก็เป็นไอเดียเฉพาะของเจ้าของ ซึ่งแล้วแต่เขาจะอ่านมันยังไง จะว่าไปแล้วถ้ามันทำนายได้จริง ยังไงถ้าใจดี ขอเลขเด็ดสักงวดหน่อยนะ ซิตรัม อุปกรณ์โบราณที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ของที่เอาไว้ถือเล่นเก๋ๆ แต่มันคือเครื่องดนตรีศักดิ์สิทธิ์ อุปกรณ์คู่กายเทพเจ้าฮาเธอร์ ในยุคอียิปต์โบราณเมื่อราวๆ สองพัน ปีก่อนคริสตกาล มีลักษณะเป็นโครงโลหะรูปตัวยูตามแนวขวางมีแท่งเหล็กสอดเอาไว้ บางอันอาจใส่แผ่นเหล็กกลมๆอันเล็กเสริมเข้าไป ด้านล่างเป็นด้ามจับ เวลาเขย่าตัวเหล็กจะเกิดการกระทบและมีเสียง โดยนักเต้นจะเขย่ามันพร้อมกับร้องเพลงและเต้นรำ เพื่อบูชาและต้อนรับการปรากฏตัวของเทพเจ้า ยังเชื่อกันอีกว่าถ้ามีการเขย่าซิตรัมบริเวณแม่น้ำไนล์จะไม่เกิดอุทกภัย รวมไปถึงขับไล่เทพเซตได้อีกด้วย จากความศักดิ์สิทธิ์ของเครื่องดนตรีชนิดนี้ มันจึงถูกใช้ในงานพิธีสำคัญสำคัญบันทึกไว้ในงานศิลปะและวรรณคดีของอียิปต์ จะว่าไปแล้วก็คล้ายๆแทมบูรีนเหมือนกันนะเนี่ย เพียงแต่หน้าตาไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ถ้วยแก้วโรมันอายุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี นอกจากเสื้อผ้าและเครื่องประดับแล้ว จานชามยังเป็นสัญลักษณ์แสดงความมีอันจะกินได้เป็นอย่างดี ขนาดถ้วยแก้วโรมันโบราณ อายุกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีใบนี้ ยังขุดพบในย่านที่พักคนรวย ชาวโรมันในอังกฤษเลย แถมมองด้วยตาเปล่าแบบไม่ต้องรอการพิสูจน์ ทางวิทยาศาสตร์ก็ยังรู้แล้วว่าหรูหราหมาเห่า และมันก็คงจะแพงจริงๆ เพราะทำจากแก้วใสสีฟ้าชิ้นเล็ก ล้อมด้วยสีขาว ฝังอยู่บนแก้วสีแดงสว่างอีกหนึ่งชั้น โดยเทคนิคนี้เรียกว่ามิลเลฟิเอรี หรือดอกไม้พันชิ้น ดูๆไปแล้วก็ออกจะเป็นงานศิลปะมากกว่าจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเสียอีก ซึ่งอาจจะจริงตามนั้น เพราะมันถูกฝังอยู่ในหลุมฝังศพของผู้เป็นเจ้าของด้วย จึงเดาได้ว่าล้ำค่ามากจนต้องนำไปอยู่ด้วยกันเลยล่ะ ด้ามตักและเหยือกบรรจุกำยาน นอกจากทะเลกาลิลีจะเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญในคัมภีร์ไบเบิล ตอนที่พระเยซูแสดงปาฏิหาริย์หยุดพายุทะเลข้างให้สงบนิ่งได้แล้ว ยังมีซากอารยธรรมเก่าแก่หลงเหลือไว้ให้ดูต่างหน้ามากมาย หนึ่งในนั้นที่ทำให้นักโบราณคดีสตันกันได้สุดๆ เห็นจะเป็นด้ามตักและเหยือกบรรจุกำยานเก่าแก่ฝังอยู่บริเวณนั้น ซึ่งเป็นบ้านเกิดของมารีแมกดาลิน สาวกสตรีของพระเยซู ซึ่งของทั้งสองชิ้นนี้ทำจากทองสำริดอายุกว่า สองพันสองร้อย ปี คาดว่าอาจถูกใช้เพื่อตักกำยานในพิธีบูชาเทพเจ้า หรือเฉลิมฉลองต่างๆ และจะมีเฉพาะของครอบครัวชาวยิวเท่านั้น เลยกลายเป็นของหายาก แต่หลังจากที่นี่ถูกทิ้งร้างไป มันเลยจมอยู่ใต้ดินเป็นระยะเวลาหลายพันปี ก่อนจะมาถูกพบในปี สองพันสิบหก นี่เอง
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ